สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Sandy อยู่ที่โครงการ UNIXX ค่ะ นะคะหลังจากชมโครงการ UNIXX ไปแล้ว ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ Sandy ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย